sum n นะครับ แสดงค่า sum n แบบนี้ครับ นั่นก็คือลักษณะของการที่เราจะใช้ loop do while นะครับ กับการที่เราจะใช้ loop do while เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันกับการที่คุณจะใช้ loop อะไรครับ กับการที่คุณจะใช้ loop while do while do อาจจะนะ while do อาจจะเอาไปรับแล้วก็มาบวก รับก็มาบวกก็อันตรายอยู่ดี พอรับก็เป็นลบ9999แล้วมาบวกแบบนี้นะครับ จะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น while do หรือ do while นะครับ มันต้องมีการตัดสินใจก่อนที่เราจะวนขึ้นมาในรอบเหมือนเดิมนะครับ วนขึ้นมาในรอบเหมือนเดิม รับค่าหลัง sum เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือลักษณะของไอ้ตัวโจทย์ข้อเมื่อกี้นี้ ถ้าเราใช้ลูปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทางแก้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ทางแก้มันอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นลูป do while หรือ while do นะครับ แล้วเราต้องการรับค่าก่อน ค่อยเอามา sum รับค่าก่อนค่อยเอามา sum แบบนี้มันน่าสนใจมากกว่า มากกว่าอะไรครับ มากกว่าเราจะต้องไปนิยามตัวแปรแล้วก็เซตค่า ซึ่งมันดูอะไรครับ มันก็ดูตั้งใจเกินไปนะครับ มันก็ดูตั้งใจเกินไป ก็เราอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้ครับ ซึ่งห้องต่อไปจะได้ทำตัวนี้ แล้วผมทิ้งเอาไว้ห้องนี้ก็ได้ครับ เราจะใช้ break and continue นะครับ เราจะใช้ break and continue เข้ามาช่วย ถ้า input ค่าออกมาเป็นเลข 9999 break เลยครับ สั่ง break ก็คือสั่งให้มันหลุดออกจากอะไรครับ หลุดออกจาก loop แบบนี้เป็นต้น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการแก้จุดตรงนั้นนะครับ เราจะไปดูกันนะครับ ในโจทย์ต่อๆไปนะครับแถมอีกโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ แถมอีกโจทย์ข้อหนึ่งข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จงแสดงตารางสูตรคูณแม่ 2 จริง ๆ แล้วผมไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ 2 เลย ถูกต้องไหม ผมบอกว่าคุณต้องการหาสูตรคูณแม่อะไร สมมติ 5 ก็5คูณ1เป็น5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 อะไรอย่างนี้เป็นต้น เอาแม่ 7 7คูณ1เป็น7 7คูณ2เป็น14 แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถามเขาก่อนเลยว่าคุณต้องการสูตรคูณแม่ไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก่อนที่จะถึงตรงนี้ นะครับ ก่อนที่จะถึงตรงนี้ ก่อนที่จะถึงในการเขียนนะครับ คุณจะใช้ for while หรือ do while คุณจะใช้ for while หรือ do while ตอบมาทางแชทเลยครับ โจทย์ข้อ 3 จะใช้ ลูปชนิดอะไร จงแสดง นะครับ ตารางสูตรคูณ แม่อะไรไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ ถามผู้ใช้ก็ได้ครับ ว่าคุณอยากได้แม่อะไร นะครับ ถามเขาก็ได้ครับว่า คุณจะ ให้คูณไปถึงไหน ให้คูณไปถึงไหน มันก็ดูนักเลงดีนะ เอาแม่ 5 คูณไปถึง 100 ก็เป็น 5 1 เป็น 5 จนถึง 5 99 5 100 เป็นเท่ากับ 500 อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเค นะครับ โจทย์ข้อนี้ ถามว่าเราจะใช้อะไรอ่ะมันครับ มันก็ต้องดูก่อนว่า โจทย์ข้อนี้ จำนวนรอบ มัน fix ไหมครับ จำนวนรอบ specific ได้ไหม มันเหมือนอารมณ์ข้อ1ไหมครับ มันไม่เหมือนอารมณ์ข้อ1นะ มันไม่เหมือนอารมณ์ข้อ1ที่ข้อ1มันจะไปจบแล้วแต่มือเราจะคีย์เข้าไป มันไม่เหมือนอารมณ์ข้อ9กับข้อ10ที่มือเราจะคีย์เข้าไป แต่ตัวนี้ นะครับ เรารู้จำนวนรอบที่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาแม่ไหนดีครับ เอาแม่10จะให้คูณไปจนถึง เลขอะไรครับ เลข50ก็ถามเขาแบบนี้ก็แสดงว่าแม่10คูณไป50รอบ คุณใช้ loop for เลยครับ คุณก็ใช้ loop for นะครับเอาละ นะครับ ไอเดียผมก็คือ1ผมจะถามเขาว่าคุณต้องการรับสูตรคูณแม่ก็คือเลขหลักไหน นะครับ เช่น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อะไรคุณก็ทำไปนะ กับคำถามที่2ก็คือ คุณจะให้ฉันคูณให้ดูถึง เลขอะไร เช่น ขอ50ก็คือเอาหลักนั้นคูณจนถึง50ให้ดูหน่อย นะครับ เอาหลักนั้นคูณจนถึง50ให้ดูหน่อย งั้น นะครับ ผมจะ นิยามตัวแปร x นิยามตัวแปร x นะครับ เป็นตัวแปรเอาไว้อะไรครับ เอาไว้รับค่า แม่สูตรคูณ นะครับ แล้วนิยามตัวแปร y นะครับ นิยามตัวแปร y แป๊บนึงครับ นิยามตัวแปร y นะครับ เอาไว้เก็บ หลักที่ต้องการคูณไปถึง นะครับ โอเคนะ จากนั้นผมจะแสดงสูตรคูณให้คุณดูนะครับ โอ้โทษที รับค่าก่อนแล้วกันครับ นะครับ เดี๋ยวคุณจะบอกว่ารับค่าตอนไหน เอาเขียนเป็นภาษาไทยนี้แล้วกันนะ รับค่า x รับค่า y ตกแต่งสวยงามคุณไปตกแต่งเอาแล้วกันนะ แล้วก็ loop for นะครับ แล้วผมก็เอา ตัวแปร z เอาไว้นับรอบนะครับ int โทษที นะครับ int variable z เป็น integer มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 ทำไปจน กระทั่ง นะครับทำไปจนกระทั่ง z มีค่าเท่ากับ y นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า z ทีละ 1นะครับ ให้ทำอะไร ให้แสดง นะครับ ให้แสดง เลข x บวกกับ สัญลักษณ์คูณ บวกกับ y z นะครับ แล้วก็บวกกับเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็บวกกับ x คูณ z แล้วก็ปิดวงเล็บ คุณก็จะได้ค่า แม่สูตรคูณออกมานะครับ มันก็จะแสดงแบบนี้ครับ สมมติคุณเอา x เป็น 8 ไปจนถึง 32 นะครับ รอบที่ 1 นะครับ มันก็จะเป็น 8 คูณ 1 เท่ากับ 8 บรรทัดต่อมาก็เป็น 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 ไปเรื่อยๆ จนถึง 8 คูณ 32 เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> นะครับ 8 2 16 8 3 24 24 25 25 6 มั้งครับ มันก็จะคูณไปเรื่อยๆแบบนี้ ตามตัว x ตัว y ที่เรากำหนด ขออย่างเดียวขอให้คุณ x กับ y ถึงมันจะเป็นบวกเป็นลบอะไรก็แล้วแต่มัน แต่แม่สูตรคูณเราก็ต้องไม่เซตค่าเป็นลบอะไรอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่า z มันจะเพี้ยนไป นะครับ เอาเป็นว่าเด็กๆก็คือสุจริตก็คือคีย์เลขที่มันถูกต้องเข้าไป แต่พอคุณโตขึ้นมาเกมโกงคุณก็สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรก็ค่อยกันเอาไว้นะครับว่า if x มากกว่า 1 if y มากกว่า 1 ค่อยทำ for โอเคไหม แต่ถ้ามันไม่มากกว่าแล้วคุณก็อย่าทำมัน เพราะว่ามันเป็นแม่สูตรคูณสูตรลบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวค่า z เดี๋ยวค่า z มันเพี้ยนไปเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ใครมีคำถามบ้างครับ